สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคย ในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตา ระหว่างวันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 มีนาคม ของชาวลัคนาราศีตุลหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน แต่หากท่านผูกดวงวางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทย แล้วได้ลัคนาสถิตราศีตุลคำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะคะ ก็จะมีความชัดเจนและแม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วย ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวประศุกร์นะคะ ยังโคจรอยู่ในภพปัตตนิได้ตำแหน่งประร่วมกับดาวพระราหูที่โคจรได้ตำแหน่งเทวีโชค ประกอบกับมีดาวพระเกตได้โคจรทับจุดเกิดของท่านที่ภพตนุ และยังส่งกระแสไปถึงดาวประจำตัวของท่านทำให้ช่วงนี้สภาวะจิตสภาวะใจของชาวลัคนาราศีตุลอาจไม่ค่อยอยู่กับตัวมากนัก ชอบคิดแต่เรื่องของคนอื่น หรือบางทีที่โสดอยู่นะคะ ก็อยากจะมีความรักเข้ามา อยากมีคนรู้ใจเข้ามาเคียงข้าง ส่วนคนที่มีคู่ครองแล้วก็อาจจะคิดถึงแต่คนรักของท่าน เอาใจใส่ดี แต่หากมากจนเกินไป เกินขอบเขตเนี่ยจุกจิกจู้จี้จับผิดแบบนี้นะคะ อาจจะเกิดปัญหาได้ โดยเฉพาะท่านใดนะ ที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องความรักนิดนึง ในด้านดีคือช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลจะมีความคิด มีไอเดียบรรเจิด เจ้าโปรเจกต์อยากทำนู่นอยากทำนี่ตลอดเวลา บางท่านก็อาจไปสัมผัสกับเรื่องลึกลับ เซนส์แรง สังหรณ์แม่น ดีไม่ดีช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของการฝึกจิตภาวนา หรือไปถือศีล อยากไปทำบุญ อยากไปวัด หรือได้ไปยังสถานที่แปลกๆ อาจจะเป็นสถานที่โบราณสถานโบราณวัตถุก็ได้ ช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลไม่ว่าท่านจะทำอะไร ก็ขอให้มีที่ปรึกษาอยู่เคียงข้าง มีคนรู้ใจ คนที่ท่านไว้ใจอยู่เคียงข้าง เพราะมีเกณฑ์ท่านจะถูกชักจูงง่าย ถูกหลอกง่ายด้วยนะคะ หรือหวังผลประโยชน์จากท่าน ระยะนี้หากใครชวนไปลงทุน หรือไปทำอะไรท่านต้องคิดให้รอบคอบ ไตร่ตรองให้ดี ประกอบกับดาวพระพุธที่โคจรได้ตำแหน่งประและนิด ดาวพระอาทิตย์ที่โคจรได้ตำแหน่งอุจจาวิราช และดาวพระพฤหัสบดีที่โคจรได้ตำแหน่งกระเสตาธิบดี ดาวทั้ง3ดวงนี้ต่างโคจรอยู่ในมุมอริ คือปัญหาอุปสรรคต่อดวงชะตาของท่าน ทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจา อย่าไปพูดพาดพิงใคร ระวังจะเกิดปัญหาเพราะการพูด ระวังเรื่องของการซุบซิบนินทา บางทีคนอื่นน่ะอาจจะมาซุบซิบนินทาทำให้ท่านเสียชื่อเสียง หรือระยะนี้ทำอะไรอย่าให้มีช่องโหว่อย่าให้ชาวบ้านเขานินทาหรือจับผิดท่านได้ ระยะนี้เป็นระยะที่ท่านควรรักษาเครดิตของตัวท่านให้ดีๆนะคะ การทำเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆต้องตรวจสอบตรวจทานให้ดีให้รอบคอบ ท่านใดที่ยุ่งกับเรื่องเอกสารเนี่ยท่านต้องอย่าปล่อยปละละเลยเป็นอันขาดเลยนะในช่วงนี้ และที่สำคัญเลยคือ บางท่านอาจมีสุขภาพเกี่ยวกับกระเพาะอาหารลำไส้ช่องท้องด้วย และช่วงนี้ระวังเกิดเรื่องเข้าใจผิดกับเพื่อน หรือพี่น้องคนในสังคมของท่าน หรือบุคคลเหล่านี้อาจจะมาสร้างความอึดอัดใจ หรือหากทำงานร่วมกันเนี่ยก็อาจจะถูกเอาเปรียบได้ ทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวพระอังคาร ได้โคจรหลบมุมอับมาเข้าสู่ภพสุภะแล้วทำให้จังหวะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เริ่มเปิดทางไปในทางที่ดีท่านจะมีการเงิน มีรายได้ไหลมาเทมา หลังจากที่อึดอัดมานาน ติดขัดล่าช้ามีปัญหา ได้มาก็มีค่าใช้จ่าย หมุนเวียนจุกจิกจู้จี้เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน หรือได้มาก็ไม่ครบบ้าง เรื่องเหล่านี้ก็จะค่อยๆหมดไป เมื่อดาวการเงินของท่านโคจรอยู่ในภพสุภะคือภพของความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้า เป็นภพที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลแบบนี้ทำให้ท่านมีโอกาสได้จับเงินแน่ๆ แถมมีรายได้เข้ามาหลายทางด้วย ท่านใดที่มีทั้งรายได้ประจำ รายได้เสริมเนี่ยจะมีรายได้เข้ามาทั้งสองทาง แถมช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลก็เป็นคนที่มีเกณฑ์มีโชคมีลาภหรือเดินทางแล้วมีโชค มีข่าวดี มีรายได้เข้ามา มีการติดต่อที่ดีเข้ามา โดยรายได้ที่เข้ามาในช่วงนี้นะ จะมาจากการติดต่อพูดคุยเจรจาประสานงาน หรือการเดินทาง หรือการเป็นตัวแทนในหน้า การพูดการเจรจา บางท่านค่ะได้เงินค่าตำแหน่งที่ท่านมี หรือมีการปรับตำแหน่งปรับเงินเกิดขึ้น หรือหากอยู่ในช่วงของการสอบแข่งขัน เพื่อศึกษาต่อหรือเพื่อเอาตำแหน่งหรือเพื่อความก้าวหน้าของชีวิตเนี่ยท่านก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ระยะนี้นะคะ มีเงินอย่าบอกใครนะ ไม่งั้นอาจถูกหยิบยืมเงินได้ บางท่านก็มีรายได้นะคะ มาจากการค้าการขายต่างถิ่นต่างแดนนำเข้าส่งออก เรียกว่า นับว่าการเงินเนี่ยจะพลิกฟื้นกลับมาดีกว่าแต่ก่อนแน่แต่จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับตามวาสนาของแต่ละท่านด้วยสิ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนเลยนะชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านก็คือระยะนี้ยังไม่เหมาะกับการลงทุนร่วมกับใครหรือหากมีการลงทุนร่วมกันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นแล้วระวังจะถูกเอาเปรียบหรือช่วงนี้ท่านมีเกณฑ์หูเบาหน้ามืดตามัวถูกชักจูงง่ายถูกหลอกง่ายระวังถูกโกงด้วยนะคะหรืออยู่ดีๆเนี่ยตกเป็นหนี้แทนคนอื่นได้ด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะค้ำประกันใครต้องดูให้ดีทางที่ดีอยากค้ำประกันดีที่สุดส่วนบางท่านนะคะอาจมีเกณฑ์ได้ที่อยู่ใหม่หรือได้บ้านหลังใหม่หรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปอยู่ที่ใหม่ด้วยในวันที่ 23 มีนาคมดาวพระเกตุจะโคจรเข้าภพวินาศตามมาด้วยวันที่ 30 มีนาคมดาวพระพุธจะโคจรเข้าภพปัตตนิทำให้ระยะนี้นะคะชาวลัคนาราศีตุลต้องดูแลเรื่องสุขภาพของตัวท่านให้ดีและคนรักคู่ครองด้วยแต่บางท่านก็มีการเดินทางเกิดขึ้นในช่วงนี้ทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้สภาวะทางด้านการงานนะจะมีความราบรื่นและมีความก้าวหน้ามากขึ้นกว่าเดิมเรื่องอึดอัดกดดันปัญหาจุกจิกลุงลังเรื้อรังทั้งหลายจะค่อยๆหมดไปจากชีวิตท่านโดยท่านอาจได้รับผิดชอบงานรูปแบบใหม่เข้ามาหรือมีงานโครงการโปรเจกต์ใหม่เข้ามาให้ท่านเรียนรู้เข้ามาให้ท่านได้ทำอาจเป็นงานที่คนอื่นทำไม่ได้แล้วตกมาที่ท่านหรือเป็นงานจ็อบระยะสั้นงานว่าจ้างจากคนอื่นแนะนำมาก็ได้อาจมีการทำงานร่วมกับผู้ใหญ่บ้างนะคะช่วงนี้หากท่านใดที่ต้องทำงานร่วมกับผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องวางตัวให้ดีนะส่วนท่านใดนะที่ต้องทำงานติดต่อหน่วยงานราชการหรือต้องมีการติดต่ออะไรต่างๆทำธุรกรรมพวกนี้อาจมีปัญหาจุกจิกเกิดขึ้นหรือมีปัญหาในเรื่องเอกสารมีขั้นมีตอนเกิดขึ้นหากมีการเซ็นสัญญานะคะในช่วงนี้เกิดขึ้นท่านต้องดูรายละเอียดให้รอบคอบอ่านข้อได้เปรียบเสียเปรียบในเอกสารให้ดีก่อนที่จะเซ็นนะคะทางด้านความรักคนโสดท่านเองอาจไปเจอคนถูกใจ จากการเดินทางหรือเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนคนรักที่เข้ามาในช่วงนี้ขอให้ท่านใช้เวลาดูใจกันไปก่อนนะคะไม่ต้องรีบระวังจะเจอคนที่มีเจ้าของแล้วหรืออาจโสดไม่จริงก็ได้ตรงจุดนี้อาจารย์ถึงบอกให้ใช้เวลาดูกันไปสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ความรักดูไปในทางที่ดีหากท่านไม่มีปัญหาอะไรกันก็ประคับประคองกันให้ดีก็แล้วกันตัวท่านเองก็อย่าไปจุกจิกจูจี้วุ่นวายจับผิดแฟนมากนักนะคะไม่งั้นจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นระยะนี้คู่ครองของท่านนอกจากระวังในเรื่องสุขภาพแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของการเดินทางอาจจะมีเกณฑ์เดินทางบ่อยเกิดขึ้นเลยไม่ค่อยมีเวลาให้กันและอาจารย์ต้องขอขอบคุณนะคะทุกกำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะและขอขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะคะที่เติมเต็มกำลังใจดีๆให้อาจารย์เสมอมาเลยก็ขออย่าเป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะหากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ